กรณีที่ 1 กรณีการปรับปรุงโดยผู้ปฏิบัติงานด้านใบสั่งงานบริการค่ะ โดยการยกเลิกการเชื่อมต่อใบคำร้องกับใบสั่งงานบริการ ผู้ปฏิบัติงานด้านใบสั่งงานบริการจะต้องใช้คำสั่งงาน IW32 ค่ะ และระบุเลขที่ใบสั่งงานที่ต้องการยกเลิกการเชื่อมต่อ โดยใบสั่งงานนั้นจะต้องอยู่ในสถานะ Release หรืออนุมัติ และใบคำร้องจะต้องอยู่ในสถานะใบแจ้งอยู่ระหว่างการดำเนินการเท่านั้นค่ะ จากนั้นให้กด Enter เมื่อหน้าจอแสดงหน้าการเปลี่ยนแปลงใบสั่งงานบริการหลังการขายแล้วให้ไปที่แท็บข้อมูลส่วนหัวค่ะ จากนั้นให้กดหยุดการติดต่อหลังช่องใบแจ้ง และไปที่แท็บ Object ค่ะ คลิกหน้าบรรทัดเลขที่ใบคำร้องที่ต้องการยกเลิกการเชื่อมต่อ เพื่อให้บรรทัดทั้งบรรทัดเป็นสีเหลืองค่ะ จากนั้นให้กดลบแถวค่ะ เมื่อหน้าจอปรากฏกรอบการยืนยันให้กดใช่ค่ะ และกดบันทึก ถือเป็นการเสร็จสิ้นการยกเลิกการเชื่อมต่อใบคำร้องกับใบสั่งงานบริการค่ะ ต่อมานะคะเป็นการเชื่อมต่อใบคำร้องกับใบสั่งงานบริการค่ะ โดยผู้ปฏิบัติงานด้านใบสั่งงานบริการจะเข้าใช้คำสั่งงานที่ IW32 ค่ะ และระบุเลขที่ใบสั่งงานที่ต้องการจะเชื่อมต่อ กด Enter ค่ะ เมื่อหน้าจอแสดงหน้าการเปลี่ยนแปลงใบสั่งงานบริการหลังการขาย ให้คลิกที่แท็บ Object และระบุเลขที่ใบคำร้องที่ต้องการเชื่อมต่อกับใบสั่งงานในช่องใบแจ้งซ่อม กด Enter ค่ะ คลิกที่หน้าบรรทัดที่มีเลขใบคำร้องที่ต้องการเชื่อมต่อปรากฏอยู่ เพื่อเลือกให้ทั้งบรรทัดเป็นสีเหลือง จากนั้นให้กดกำหนดส่วนหัวของใบแจ้งค่ะ และกดบันทึก ระบบจะออกจากหน้าจอการเปลี่ยนแปลงใบสั่งงานโดยอัตโนมัติ ถือเป็นการเสร็จสิ้นการเชื่อมต่อใบคำร้องกับใบสั่งงานบริการ กรณีการปรับปรุงโดยผู้ปฏิบัติงานด้านใบสั่งงานบริการค่ะ